3 ปีโควิดครับ เครื่องนี้สาหัสพอสมควร สวัสดีครับกับผมครับ SC Service ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้วครับ วันนี้พาไปดูครับ 2 เครื่องครับ Mitsubishi กับ Sharp ดำขนาดไหนแล้วทำไมถึงต้องล้าง ล้างแล้วจะเกิดอะไร เพราะว่าเครื่องนี้มันสุดยอดจริงครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ 2 เครื่องไปกันไวๆเลย ไปครับ เครื่องแรกครับ Mitsubishi Electric ครับ Mr. Slim เครื่องนี้ อยู่ในโรงงานนะครับ 5 เดือนนะครับ สภาพขนาดนี้ เนี่ยครับ เดี๋ยวต้องถอดใบออกมาแบบนี้ครับ ล้างทำอย่างเงี้ยเนี่ยฝุ่นพวกนี้มันเข้าไปติดอยู่ในแผงหมดนะครับ มิตซูนี่ล้างไม่ดีตันง่ายที่สุดนะครับ นี่ครับ สภาพเครื่องด้านใน มิตซูดีอย่างนึงก็คือถอดใบถอดถัดน้ำได้เนี่ยเช็ดได้หมดนะเราก็ออกไปล้าง นะครับ เครื่องด้านใน เดี๋ยวเราก็ฉีดล้างแบบนี้ครับ ฉีดล้างนะคงไม่ได้มีให้ดูนี่ครับ ฉีดแล้วเช็ดแล้วนะครับ ขาวสะอาด นะครับ นี่ครับ Mitsubishi Electric Mr. Slim ครับ มาไปกันอีกตัวครับ Sharp ครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นี่คอมเพรสเซอร์ประกัน 10 ปีเลยทีเดียว แล้วก็ถอดน็อต2ตัวเดี๋ยวดึงฝาหน้าออก นี่ครับถอดน็อตซ้ายน็อตขวาครับ เดี๋ยวหลุดออกมาเอง ก็รุ่นนี้มันถอดถาดน้ำไม่ได้นะครับเดี๋ยวถอดฝาหน้าออกมาก่อน นี่ครับฝาหน้าออกมาแล้วครับ ดูสภาพเครื่องข้างหน้าก็ ยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ตอนนี้เดี๋ยวเราเอาบานสวิงออก เดี๋ยวก็ตัวบังคับลมครับ ค่อยๆดึงออก ตัวนี้ต้องค่อยๆดึงออกไม่งั้นเดี๋ยวมันหัก นะครับค่อยๆดันขึ้น จะมีจังหวะของมันอยู่นะครับ พวกนี้พลาสติกพวกนี้เขาออกแบบมามีจังหวะการดึงอยู่ ครับบังคับลมซ้ายขวาเราเอาออกละ เข้าไปดูข้างในใกล้ๆกันครับ มานี่ครับ ดูฝุ่นครับ ไม่ใช่ฝุ่นอย่างเดียวนะครับ ลาด้วยตรงนี้ หมุนโชว์ไปทีตรงนี้ครับ ยกแผงคอยขึ้น โอ้โห ดูสภาพครับ นะวุ้นแบบเยอะมาก ตัวนี้ แผงนี่ตรงนี้นี่เห็นเป็นดอกๆนี่ลาแล้วนะครับ เราก็ต้องถอดใบออกมาครับ แล้วก็เอามาฉีดล้าง ก็ต้องฉีดให้ดีนะครับ มันต้องฉีดหลายรอบหน่อย พลิกซ้ายพลิกขวาฉีดกัน ก็ต้องฉีดเยอะครับ ฉีดแล้วครับ ก็จริงๆตรงนี้ยังสะอาดไม่มากเท่าไหร่เดี๋ยวเราฉีดเพิ่มอีกนะครับ แต่ก็เอานี้แหละ เอาให้ดูเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปดูที่เครื่องกันครับ ตัวนี้ครับนี่แหละครับชาร์ปถอดถาดน้ำไม่ได้นะครับก็ยังมีรอยดำๆปกติจึงต้องลงน้ำยานะครับ ก็ฝากไว้ครับ2ตัวเท่านี้ครับชาร์ปครับตัวนี้ ก็เป็นไงครับคัดมาให้ดู2เครื่องนะครับจัดมาแบบดำๆเลยนะครับถือว่า2เครื่องนี้ก็กำศึกมาหนักนะครับก็ต้องล้างนะครับแล้วก็ต้องถอดออก ให้หมดทุกชิ้นเพื่อที่จะให้มันสะอาดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆก็อาจจะต้องยก body ออกหรือใช้วิธีการตัดล้างก็คือยกคอเย็นลงมาล้างเลยนะครับก็เดี๋ยวหาแบบนี้มาให้ดูกันอีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ดูด้วยคอมเมนต์กันมาเยอะๆครับเดี๋ยวจะหาให้ดำกว่านี้มาให้ดูอีกนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ